สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ คลิปนี้เราจะมาเล่าข่าว ตาเมือนธมต่อนะคะ ก็เกี่ยวกับทหารที่มีประเด็นกันวันนี้นะคะ ที่มีผู้หญิงเขมรนั่นแหละค่ะ ก็คือเจ้าหน้าที่หน่วยงานรัฐของ เขมรหรือเปล่านะคะ ที่มาป่วนในปราสาทตาเมือนธมวันนี้ล่ะค่ะ ซึ่งมายเลิฟเจยืนยันนั่นแหละค่ะ จาก ปากของคนที่ เคยสำรวจพื้นที่เคยอยู่ในพื้นที่นั่นแหละค่ะว่า ปราสาทตาเมือนธม จากตรงที่ผู้หญิงยืนอยู่น่ะ ที่มีต้นไม้เรียงกันเป็นแถวที่ว่าเป็นเขตแดนของเราน่ะ มันเลยลงไปอีกสามร้อยเมตรนะคะ คือเดินลงไปจากตรงนั้นอีกสามร้อยเมตรนั่นแหละค่ะ มันจะเป็นที่ที่เคย สร้าง ประตูที่ทำด้วยไม้เพื่อกั้นให้เขมร เวลาเข้ามาเที่ยวปราสาทตาเมือนธม ตั้งแต่ปีห้าหนึ่งก็คือปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และก็ต้องมีบัตรคิวนั่นแหละค่ะว่าใครได้บัตร number อะไรเข้ามาเวลาออกไปก็ต้องตรวจนะคะว่า ครบจำนวนที่ฉีกบัตรให้คนกัมพูชาขึ้นมาเที่ยวปราสาทตาเมือนธมหรือเปล่า แต่พอปีห้าสี่ รัฐบาลก็ อนุญาตให้เขมรขึ้นมาเที่ยวโดยไม่ต้องเก็บบัตร นะคะแล้วก็รื้อ ประตูกั้นตรงนั้นออกนั่นแหละค่ะ ถ้าใครบอกว่า เสียหายจากการสู้รบปีห้าสี่ ไม่ใช่หรอกค่ะ ประตูนั้นไม่ได้เสียหายจาก การสู้รบที่ปราสาทเขาพระวิหารมันคนละส่วนกันค่ะ แต่ที่ถูกรื้อออกไปเพราะว่า มีการตกลงรัฐต่อรัฐนี่แหละค่ะ อนุญาตให้เขมรขึ้นมา และก็อนุญาตให้ทหารเขมรขึ้นมาอยู่ ประจำการที่ปราสาทต่างๆตามตะเข็บชายแดน ห้าคน พอมาในช่วงปีหกเจ็ดเนี่ยแหละที่ไปเซ็นสัญญาอะไรไว้ก็ไม่รู้หกเจ็ด หกแปด หกแปดนี่ละมั้งนะคะ ที่ว่า จากเขมรเข้ามาคุยกันที่ ตะเข็บชายแดนนั่นแหละและเป็นการตกลงเซ็นสัญญาอะไรกันสองฉบับนั่นแหละค่ะ จากห้าคนกลายเป็นเจ็ดคนตามที่เราเห็นนี่แหละ อันนี้มายเลิฟเจดูจากข่าวนะคะแล้วเล่าตามข่าวที่เราดูนั่นแหละค่ะ ทีนี้ มันก็เลยมีประเด็นว่า ทหารเจ็ด ทหารไทยเจ็ดทหาร เขมรเจ็ดคนที่จะเข้าไปประจำการตรงปราสาทนั่นแหละค่ะเนาะ แต่เราก็จะมีทหารประจำการตั้งแต่ ที่มันมีประเด็นกันนี่แหละค่ะช่วงปราสาทตาเมือนธมที่เขมรประกาศอยากได้สามปราสาทอีกหนึ่งช่องบกของประเทศไทยเรานั่นแหละค่ะ เขาเสริมทหารมาเราก็ต้องเสริมทหารไปเพราะนั่นคืออธิปไตยแผ่นดินของประเทศไทย ไทยเราจึงต้องเสริมแม้ รัฐบาลชุดนี้ จะสั่งให้ทหารไทยถอย แต่แม่ทัพภาคที่สองท่านก็สั่งลูกน้องว่าห้ามถอยเด็ดขาด เพราะนั่นคืออธิปไตยของประเทศไทยเรา ซึ่งสิ่งนี้ทุกคนรู้ เพราะว่าคนที่ไปเที่ยวปราสาทตาเมือนธมจะขึ้นไป ก็ถูกทหารกั้นไว้นั่นแหละค่ะว่าอย่าขึ้นไปเลย เพราะถูกสั่งมาว่าห้ามคนไทยขึ้นไปเที่ยว นะคะ แล้วก็มันมีข่าวออกมานั่นแหละว่า นะคะ รัฐมนตรีกลาโหม สั่งให้ทหารถอย แล้วพูดออกจากปากตัวเองด้วยซ้ำแล้วว่าให้ถอยออกจากปราสาทตาเมือนธม คนทั้งสองคนน่ะ คืออย่าขึ้นไปตรงปราสาทให้มันมีประเด็น คือสั่งทหารไทยถอยนะ ก็พูดออกจากปากของรัฐมนตรีกลาโหมนั่นแหละค่ะ จนกระทั่งถูกนะคะ ทัวร์ไปลงนั่นแหละ เพราะเราติดตามข่าวมาทุกคนจะเห็นว่ารัฐบาลชุดนี้อ่อนในการที่จะ ปกป้องอธิปไตยของตัวเองนั่นแหละค่ะ ขนาดทหารประกาศเปล่าๆนะคะว่าแผ่นดินของไทยตรงนี้ แต่รัฐบาลไม่เคยปริปากแม้แต่อย่าง แม้แต่คำเดียวอะว่าเขมรลุกล้ำประเทศไทยก่อน เขมรเข้ามา เพื่อที่จะ ยึด อธิปไตยของประเทศไทยนะคะ คือล้ำมาไม่ว่าจะทำคูเลต นะคะ และก็เข้ามาอยู่ตรงตะเข็บชายแดน ร่วมกับทหารไทยเรานั่นแหละค่ะ ก็คือไม่เคยปริปากว่าเขมรลุกล้ำก่อน และไม่เคยที่จะบอกนะคะว่า ยืนยันอธิปไตยของตัวเองให้ชัดเจนนั่นแหละค่ะเนาะว่าตรงไหนตรงไหนคือของเรา พอมีประเด็นที่ไรก็สั่งให้ทหารออก แม้จะมา พูดตอนท้ายๆในช่วงที่มีคลิปหลุดนะคะ ในช่วงที่มีคลิปหลุดถึงยอมรับว่าเออปราสาทตาเมือนธมเป็นของไทย ก็พูดมาหน่อยแต่ไม่กล้าพูดแรง แต่ก็ยังอ่อนให้เขมรอยู่นั่นแหละค่ะ มันจึงมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมาย และเขมรเขาก็สร้างสถานการณ์ ทุกอย่าง แม้แต่วันนี้ที่เราเห็นผู้หญิงนะคะ ที่มาเที่ยวตาเมือนธมนะ ไม่ใช่คนชาวบ้านธรรมดาที่จะมาหรอกค่ะ นะคะ ก็คือคนในหน่วยงานรัฐของเขาทำงานกันเป็นทีมว่างั้นเถอะ คนนี้แสดงคนนั้นเสริมเห็นไหม นะคะ คนนั้น พูด ก็เอาประเด็นพวกนี้ไปตีข่าวว่าไทยรุกราน แต่ไทยเราไม่เคยรุกรานนั่นแหละ เพราะมันอยู่ในอธิปไตยของประเทศไทยนั่นแหละ ที่มายเลิฟเจบอกนั่นแหละ ทหารเขมรและประชาชนเขมรมีสิทธิ์อะไรมาสั่งให้ทหารไทยถอยออกจากพื้นที่ เพราะนั่นมันคือพื้นที่อธิปไตยไทย เขมรควรถอยลงไปข้างล่างถึงจะถูกต้องนะคะ ในส่วนนี้เนาะ แล้ววันนี้ก็ขอบคุณทหารหาญทุกท่านนั่นแหละค่ะ ที่ทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของตัวเองอย่างเต็มที่ เพราะการที่เขมร สั่งการว่าให้ลงไปเอา นะคะ อาวุธของเขาขึ้นมานะทหารไทยเราก็วิ่งกรูจะกลับไปเอาเหมือนกัน เพราะว่า ฟังทหารเขมรออกไงว่าเขมรสั่ง สั่งการยังไงนะคะมันถึงมีคลิปเสียงทางทหารไทยเราออกมานั่นเลยว่า เขมรวิ่งวิ่งกลับลงไปเอาสิ่งนั้นขึ้นมาทหารไทยก็เลยวิ่งกรูขึ้นเพื่อจะไปเอาที่จริงมันน่าจะมีเนาะอย่างอย่างไทยเราเนี่ย มันจะมี ไอตัววอหากันใช่ไหมคะ มันต้องมีคนประจำการอยู่ในพื้นที่แล้วก็คนที่อยู่ ประจำการในหน่วยงานที่ ตั้งฐานลับนั่นแหละค่ะเนาะ พอเกิดเรื่องอะไรปุ๊บวอหาทางโน้นก็วิ่งมาเสริมได้เลยมันมันควรจะมีแบบนี้เนาะกว่าเราจะวิ่งไปถึงฐานของเรากว่าเราจะวิ่งกลับมา มันจะทันไหมล่ะ อันนี้ต้องปรับปรุงเนาะนะคะอันนี้คือความคิดเห็นของเราด้วยความเป็นห่วงทหารของเราที่อยู่ประจันหน้านั่นแหละค่ะเนาะ ปรับเปลี่ยนการ การ ทำยังไงมันจะเร็วขึ้นอย่าลืมว่าเราอยู่ เราคงไม่สามารถที่จะเอาสิ่งของเรานั้นไปวางตรงปราสาทได้ใช่ไหมคะแต่เขมรมันอยู่ในป่านะ มันสามารถจะเอามาวางใกล้ๆตรงนั้นก็ได้เพราะมันไม่ให้ไทยเราเข้า ล้ำไปเลยฝั่งนั้นน่ะ เพราะฝั่งนั้นมันเป็นป่ามันจะเอามาซุกซ่อนตรงไหนก็ได้ที่มันอยู่ใกล้ตรงปราสาทน่ะแต่ไทยเราไม่สามารถที่จะเดินเข้าไปตรงนั้นเพื่อตรวจสอบว่าเขาเอาสิ่งเหล่านั้นนะคะขึ้นมาประจำการไว้แถวไหนบ้าง คือไทยเราไม่สามารถรู้ได้ไงคะ เขาจะวางไว้ตามไหน ซุกตรงป่าตรงอะไรก็ได้เพราะตรงนั้นเลยลงไปมันเป็นป่าใช่ไหมคะทุกคนแต่ไทยเรามันคืออยู่ในตัวปราสาทไง มันจะเอาของสิ่งนั้นมาวางไว้ในตัวปราสาทก็ไม่ได้ใช่ไหมคะทุกคนเพราะนักท่องเที่ยวก็มีมาเที่ยวเยอะแยะขมงเขมรมันก็มาเที่ยวนะ นะคะแต่ทางเขมรมันสามารถวางได้ตลอดแนวอ่ะเพราะมันเป็นป่านะคะและตรงที่ตลอดแนวที่มันอยู่นะมันเคยเป็นของประเทศไทย สาม นะคะ ที่มายเลิฟเจเจพูดนั่นแหละค่ะเนาะแต่ตอนนี้ก็ถูกเขาเอาไปแล้วว่างั้นเถอะก็เหลือแค่ตีนตีนเขาที่จะ ขึ้นมาหาปราสาทนั่นแหละค่ะตีน ตรงไอ้ตะเข็บที่ผู้หญิงคนนั้นน่ะยืนอยู่นะยังเป็นของไทยอยู่ เพราะมันเป็นต้นไม้ตรงนั้นที่ที่ปลูกแนวนะคะตลอดแนวแหละว่า อย่าให้ทหารเขมรล้ำเกินมากว่านั้นนั่นแหละค่ะแต่จริงๆมันควรจะลงไป สามร้อยเมตรนั่นแหละนะคะตามที่มายเลิฟเจบอก หลังต้นไม้ไปสามร้อยเมตรน่ะมันจะเป็นของคนไทยที่ไปตั้ง รั้ว นะคะประตูที่จะให้เขมรเข้ามานั่นแหละค่ะเนาะ นะคะเพราะว่าคนเก่าคนแก่เขาเคยพูดนะคะเคยเล่าให้ฟังแล้วก็ได้เห็นว่าตรงนั้นมันอยู่แถวไหนนั่นแหละค่ะเนาะคลิปนี้พูดประมาณนี้แล้วกันนะคะเป็นกำลังใจให้ทหารหาญทุกท่านเนาะ นะคะก็ใช้วอ นะคะ มีคนประจำการอยู่ตรงนั้น แล้วก็มีคนอยู่หน้างาน พอเราบอกปุ๊บทางโน้นได้เข้ามาเสริม จะดีกว่าที่เราจะวิ่งกลับไปแล้วกว่าจะมามันไม่ทันการเนาะนะคะ ด้วยความเป็นห่วง เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ คืนนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ